นับเป็นโอกาสดีของพวกเราชาวไทยที่จะมีโอกาสได้สักการะบูชาพระเขี้ยวแก้วของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่อัญเชิญมาจากวัดหลิงกวงกรุงปักกิ่งประเทศจีนเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระเขี้ยวแก้วเป็นส่วนแห่งพระทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือฟันขององค์สมเด็จพระศาสดาในมหาบุรุษลักษณะได้ระบุเอาไว้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระทนทั้งหมด สี่สิบ ซี่เต็มและมีพระเขี้ยวแก้วงดงามขาวบริสุทธิ์ผสานกับความใสประดุจดั่งแก้วจึงทำให้พระเขี้ยวแก้วนั้นแวววาวประดุจดั่งไข่มุก พระบรมสารีริกธาตุส่วนแห่งพระเขี้ยวแก้วเป็นหนึ่งในส่วนที่สำคัญที่ไม่ถูกไฟเผาทำลายในการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มกุฏพันธนะเจดีย์เมืองกุสินารา ในครั้งนั้นเมื่อถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระปรากฏว่าได้บังเกิดขึ้นซึ่งพระบรมสารีริกธาตุสันฐานใหญ่สุดเท่ากับเมล็ดถั่วแตกสันฐานกลางเท่ากับเมล็ดข้าวสารหักสันฐานเล็กเท่ากับเมล็ดพันธุ์ผักกาดทั้งหมดเหล่านั้นล้วนงดงามประดุจดั่งแก้วมุกดาและมีอยู่เจ็ดส่วนที่ไม่ถูกไฟเผาทำลายไปประกอบด้วยหนึ่งพระกอบอุณหิสคือกระดูกกอบหน้าของพระองค์สองพระรากขวัญเบื้องขวาสามพระรากขวัญเบื้องซ้ายคือกระดูกไหปลาร้าเบื้องขวาและเบื้องซ้ายสี่ ห้า หก เจ็ดคือพระเขี้ยวแก้วส่วนขวาบนขวาล่างซ้ายบนและซ้ายล่าง เจ็ดส่วนนี้เท่านั้นที่ไม่ถูกไฟเผาทำลายจนย่อยสลายไป ในมหาปรินิพพานสูตรได้ระบุเอาไว้ว่าพระเขี้ยวแก้วทั้งสี่องค์องค์ที่หนึ่งด้านขวาบนถูกอัญเชิญไปประดิษฐานณพระจุลามณีเจดียสถานสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกเพื่อให้เป็นที่บูชาสักการะแก่พรหมเทวดาทั้งหลาย ส่วนซ้ายล่างถูกอัญเชิญไปประดิษฐานณนาคพิภพให้บรรดาพญานาคทั้งปวงได้บูชาสักการะคงเหลือไว้ในโลกมนุษย์เพียงแค่สององค์เท่านั้นคือส่วนขวาล่างและส่วนซ้ายบนซึ่งทั้งสององค์นี้พระนางเขมาเถรีอัครสาวิกาเบื้องขวาภิกษุณีผู้มีปัญญามากของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เป็นผู้เก็บรักษาเอาไว้ต่อมาท่านนำพระบรมสารีริกธาตุเขี้ยวแก้วส่วนขวาล่างไปเก็บรักษาเอาไว้ที่แคว้นกาลิงคะ ส่วนพระเขี้ยวแก้วเบื้องซ้ายบนได้นำไปประดิษฐานเอาไว้ณแคว้นคันธาระ ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเขี้ยวแก้วที่อัญเชิญมาจากวัดหลิงกวงในครั้งนี้ ก็คือพระเขี้ยวแก้วที่เคยประดิษฐานอยู่ณแคว้นคันธาระนั่นเอง โดยหลวงจีนฟาเหียน พระภิกษุชาวจีนรูปแรกที่ปรากฏในประวัติศาสตร์ว่าเป็นผู้เดินทางไปสืบอายุพระพุทธศาสนาในดินแดนชมพูทวีปในปีพุทธศักราช เก้าร้อยสี่สิบสอง หลวงจีนฟาเหียนใช้เวลาในแผ่นดินชมพูทวีปคือประเทศอินเดีย สิบเอ็ด ปี ในการได้ศึกษาเรียนรู้และคัดลอกพระไตรปิฎก จากนั้นท่านจึงเดินทางไปสู่เกาะลังกาอีกเป็นเวลา สาม ปี จนเดินทางกลับสู่ประเทศจีน เบ็ดเสร็จใช้เวลาทั้งสิ้น สิบห้า ปีเต็ม แล้วในการกลับมาสู่แผ่นดินจีนของท่าน ท่านได้อัญเชิญพระธาตุเขี้ยวแก้วกลับมาสู่บ้านเกิดเมืองนอนของท่านด้วย แล้วได้อัญเชิญไปสู่เมืองหนานจิง เมืองหลวงของราชวงศ์จิ้นตะวันออก ซึ่งเมืองหนานจิงในอดีต ปัจจุบันคือเมืองนานกิงนั่นเอง ต่อมาพระเขี้ยวแก้วส่วนนี้ก็เป็นที่บูชาสักการะ แต่มีการอัญเชิญไปประดิษฐานตามแว่นแคว้นต่างๆ เนื่องจากแผ่นดินจีนในช่วงนั้นเกิดศึกสงครามอย่างต่อเนื่อง มีการเปลี่ยนแปลงผลัดเปลี่ยนราชวงศ์อยู่หลายครั้ง จึงทำให้พระเขี้ยวแก้วถูกอัญเชิญไปในเมืองต่างๆหลายแห่ง จนที่สุดพระเขี้ยวแก้วส่วนนี้ถูกอัญเชิญไปประดิษฐานณพระธาตุเจาเซียน เมืองเยนกิง หรือคือเมืองปักกิ่งในปัจจุบัน แล้วพระเขี้ยวแก้วก็หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ของแผ่นดินจีนเป็นเวลาเกือบ หนึ่งพัน ปี จนต่อมาพระธาตุเจาเซียนได้พังทลายลงมา ภิกษุที่ทำหน้าที่ในการดูแลเข้าไปสำรวจได้พบห้องใต้ดินของพระธาตุเจาเซียน แล้วก็ได้พบกับหีบหินศิลาเก่าแก่ ซึ่งด้านในมีกล่องไม้กฤษณาซึ่งมีค่ามาก บนกล่องไม้ได้สลักเอาไว้ว่าพระเขี้ยวแก้วได้ถูกอัญเชิญมาสู่สถานที่แห่งนี้ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหก โดยภิกษุนามว่าซ่านหุยแห่งราชวงศ์ซ่ง จึงเป็นอันว่าพระเขี้ยวแก้วได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งบนแผ่นดินจีนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ถ้าเราสังเกตปีพุทธศักราชจะใกล้เคียงกับการค้นพบพระบรมสารีริกธาตุที่ปิปผลาฮาวาคือกรุงกบิลพัสดุ์ใหม่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ สี่สิบเอ็ด ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุส่วนนั้นเป็นการยืนยันความมีอยู่จริงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อมาก็ถูกส่งไปที่สยามประเทศ บรรจุเอาไว้ที่พระธาตุเจดีย์ภูเขาทอง วัดสะเกษ และเก็บเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์สืบต่อมา ดังนั้นพระบรมสารีริกธาตุได้ปรากฏขึ้นในเวลาใกล้เคียงกัน ต่อมาพุทธสมาคมประเทศจีนจึงมีมติให้วัดหลิงกวงสร้างพระธาตุเจดีย์ขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วส่วนนี้ พระธาตุเจดีย์ได้สร้างเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด พุทธสมาคมจีนจึงทำการอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วประดิษฐานณพระเจดีย์วัดหลิงกวงนับแต่บัดนั้นเป็นต้นมา จึงเป็นอันว่าพระธาตุเขี้ยวแก้วเบื้องซ้ายบนได้เป็นที่บูชาสักการะอยู่ในแผ่นดินจีนมายาวนานนับพันปี ครั้นถ้าเราประสงค์จะไปบูชาสักการะที่วัดหลิงกวงเมืองปักกิ่งโดยตรง เราก็อาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นได้เข้าไปกราบอย่างใกล้ชิด เนื่องจากที่วัดหลิงกวงจะเปิดให้กราบสักการะพระเขี้ยวแก้วเฉพาะในโอกาสพิเศษเท่านั้น และจะเปิดให้คนทั่วไปได้เข้ากราบเพียงแค่ปีละหนึ่งวัน ในหนึ่งวันที่เปิดให้กราบนั้น ปรากฏผู้ที่ศรัทธาชาวจีนได้หลั่งไหลมาอย่างมืดฟ้ามัวดิน จนชนิดที่ว่าแทบจะไม่มีช่องทางให้เดินเข้าไปกราบได้อย่างใกล้ชิดทีเดียว จึงนับเป็นโอกาสดีของพวกเราชาวไทย เนื่องในปีมหามงคลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่เราจะมีโอกาสได้กราบพระเขี้ยวแก้วอย่างใกล้ชิด เป็นระยะเวลา เจ็ดสิบสาม วันด้วยกัน ซึ่งพระเขี้ยวแก้วนี้อัญเชิญมาสู่ประเทศไทยในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการจัดริ้วขบวนอย่างสวยงามเพื่ออัญเชิญพระเขี้ยวแก้วไปสู่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง หลังจากนั้นจะประกอบพิธีประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วไว้ในมณฑปและเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าสักการะบูชาตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมไปจนถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ในปีหน้า เป็นระยะเวลา เจ็ดสิบสาม วันอย่างต่อเนื่อง สามารถไปกราบสักการะได้ทุกวันตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าถึง สองทุ่ม โดยทางรัฐบาลได้จัดเตรียมดอกไม้เครื่องบูชาเอาไว้ให้ภายในงาน อีกทั้งถ้าเราประสงค์ที่จะยกระดับการบูชาของเราให้ยิ่งขึ้นเพิ่มเติมจากอามิสบูชา เราสามารถจะไปร่วมปฏิบัติบูชาในทุกวันมีการจัดสวดมนต์เจริญพุทธมนต์ในภาคเช้าตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาตรง ในภาคบ่ายตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีและยังมีการเจริญจิตตภาวนานอกจากนี้ในวันพระยังมีการแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระเถระรูปสำคัญด้วยอีกทั้งในคืนวันสิ้นปีคือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ทางภาครัฐได้จัดงานสวดมนต์ข้ามปีบริเวณมณฑลพิธีพระเขี้ยวแก้วเพื่อให้ประชาชนผู้ศรัทธาได้ร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีที่นั่นและในเช้าวันที่หนึ่งมกราคมวันปีใหม่จะมีพระสงฆ์ได้ออกรับบิณฑบาตอย่างยิ่งใหญ่งดงามนับเป็นบุญของแผ่นดินโดยแท้จึงถือเป็นโอกาสดีที่พวกเราจะได้ร่วมกันบูชาพระเขี้ยวแก้วของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ในมหาปรินิพพานสูตรว่า ชนเหล่าใดจักยกขึ้นซึ่งดอกไม้เครื่องหอมหรือจุลจักอภิวาทจักทำจิตให้เลื่อมใสการกระทำเช่นนั้นย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนเหล่านั้นสิ้นกาลนาน จึงนับว่าเป็นโอกาสดีของพวกเราชาวไทยทุกๆคนโดยยิ่ง จำได้ว่าพระเขี้ยวแก้วส่วนนี้ได้เคยถูกอัญเชิญมาประดิษฐานชั่วคราวที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นเวลา เจ็ดสิบหก วันเนื่องในโอกาสที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบห้า พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครั้งนั้นได้มีโอกาสไปกราบสักการะด้วยเช่นกันและยังจำเป็นภาพติดตาในความงดงามของพระเขี้ยวแก้วที่ถูกประดิษฐานเอาไว้ในเจดีย์ด้านข้างมีหลวงจีนนั่งนิ่งคอยอารักขาเป็นภาพที่ตราตรึงและประทับใจอยู่ไม่รู้ลืมคราวนี้จะมีโอกาสได้กราบสักการะพระเขี้ยวแก้วองค์นี้อีกครั้งก็นับว่าเป็นบุญที่น่าชื่นใจเพียงแค่ได้คิดถึงก็เป็นบุญกุศลเกิดขึ้นแล้วจึงขอเชิญชวนพุทธบริษัทชาวไทยได้กราบสักการะพระเขี้ยวแก้วที่มาประดิษฐานในวาระมหามงคลของแผ่นดินครั้งนี้ไปด้วยกัน